แล้วก็กรมหลวงสรรพสิทธิสิทธิประสงค์มาคักคือกันวันต่อไปเลยรำลึกว่าเพิ่นเสียสละ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแผ่นดินเมืองอุบลเราเนาะเพราะฉะนั้นพวกเราลูกหลานเมืองอุบล ได้พร้อมใจกันโดยเฉพาะ อะไรนะพลโทอัด เนาะ อ่าได้ไปหาหลวงตาบอกว่าหลวงตายินดีเลยเนาะ อ่าที่จะ อ่ามาร่วม อ่ารำลึกถึงคุณของ อ่ากรมหลวงสรรพสิทธิ์ที่ได้สร้างคุณูปการต่อเมืองอุบลเราต่อลูกหลานเมืองอุบลเรา นะวันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่พวกเราทั้งหลายได้มา แสดงความกตัญญูระลึกถึงคุณงามความดี เนาะ เราเราก็จะเป็นตัวอย่างแบบอย่างแก่ลูกหลานเรา เนาะ อ่าถ้าบุเฮาบ่พาเขาเฮ็ดคุณงามความดีลูกหลานเขาจะไปทางทางไหน อ่าเหมือนนี้เลยมาแสดงความกตัญญูระลึกถึงคุณนะ อ่าของอ่าบรรพบุรุษว่าง่ายๆว่าอ่าเมืองอุบลเฮาเนี่ยหลายเลยเด้ เป็นเมืองนักปราชญ์เพราะว่า นะ จักปราชญ์แนวไหนดอกคู่มือนี่ อ่าก็ถือว่าแน่นอน เมืองเมืองอย่างก็เมืองบุรพาจารย์เป็นสมเด็จกันหลายเด้ อ่าเป็นสมเด็จทั้งพาเฮาอ่าอ่าจันสิริจันโทติโสอ้วนนี่ก็เป็นคนอุบลเด้ เห็นบ่ หลวงปู่เสาเนี่ยบุรพาจารย์ของหลวงตาเนี่ยหลวงปู่มั่นก็เป็นคนอุบลเด้ เห็นบ่ หลวงปู่ชามั้งเนี่ย เห็นบ่ สร้างคุณูปการแก่โลกขนาดนี้หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาเนี่ยวัดดอนผาด เนาะหลวงตาเมื่อก่อนเนี่ยก่อนศึกษาธรรมะ ปีสี่สอง หลวงตาเข้าสู่ธรรมปีสี่สอง โดยมีความ ต่อหลวงปู่มั่นมากแต่ไม่รู้จักหลวงปู่เสา อ่าเห็นไหมหลวงตาก็เลยตาม พันร้อยสี่สิบสอง อ่า เลย ให้เป็น อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร สมัยนั้นโอ้ ทุรกันดารหลาย อ่าลุยเข้าไปเลย อ่าตายเป็นตายไปอยู่น้ำถ้ำน้ำพุตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงตาตามรอยหลวงปู่เสาไปฮอดวัดอมาตย์จำปาสัก นะ เออนี่คือเอิ้นตามรอยอีหลีเด้ไปเบิ่งหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าด้วยความศรัทธา นี่เขาก็สิตามรอยคนของสรรพสิทธิ์ เนาะนี่ตามรอยคุณงามความดีเอ็มว่ารำลึกถึงเพิ่น อ่าคันบ่รำลึกถึงรากเหง้ามูลกา นะอ่าลูกหลานเขาก็สิขาดขาดรัก ขาดรักขาดรักของใจ อ่าคุณแม่โอ้ยจะเป็นแนวไหน อ่าต้องดึงศีลธรรมกลับมาสู่ใจคนหลายๆหลวงตาเนี่ย นะ เมื่อก่อนเขาเอื้อนพระสิ้นคิด นะ อ่าคนนี่ด่าทั่วประเทศ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พระแม่มันยังว่าเขาว่า ว่ากับบ่มมันจะกูกับมึง อ่า อ่าด่าไปด่ามาดัง คนรู้จักทั่วโลก นะ นั่นนี่ ลดลงลดลงเศร้าด่าแล้วเนี่ย นะเห็นบอกให้เวลาเขาจะหน่อยนะพาทำคุณงามความดีนะ อ่า อ่าทุกอย่างมีอุปสรรคแต่ว่าห้ามเสียน้ำใจในความดี น้ำใจในคุณงามความดีเนาะเพราะเรามีศีล หลวงตาขอเว่าแบบอาถรรพ์เลยบ่ย่านผู้ใดในโลกในย่านแต่ความบ่ดี ย่านใจใจของเฮ็ดบ่ดีเนาะ อ่าผู้อื่นบ่ย่านหรอกคู่มือเนี่ยพวกเขาขาดหยังฮู้บ่โลกบ่ได้ขาดแค่อย่างนี้ ขาดแค่น้ำใจ เห็นบ่เพราะว่าใจขาดศีลขาดธรรม เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นคันบ่มีศีลมีธรรมแล้วบ่ไปยังไงกันล่ะ นะ